สวัสดีจ้า มื้อนี้เฮากะมานอนบ้านสาคามเนาะจ้า เบิ่งบรรยากาศข้างนอก ฝนสิตก ฮะ
ฝนตกแล้ว
อ้าว ฝน โอ้ย ฝนตก เฮาสิบ่ได้ไปกินหลังบ้านบ่ นี่เด้ หน้าบ้านนี่เด้ เอา สาคามคือดีแท้ ฝนตก เอา ฝนตก เฮาสิกินหลังบ้านหรือหน้าบ้าน
ข้างหลังนี่เหรอ
อย่าพาคนอันนี้ขึ้นมาแม่ ถืกฝน น้องจ้า
ตกแฮงอยู่ดิ
ฝนตกนะจ้า แฮงอยู่เด้อ พี่นี่แม่ ของอ้ายตูดเข้ามากล้องอิหยังนะลูก น้องจ้า มื้อนี้มานอนสารคามฝนตกแฮงค่ะ เดี๋ยวเฮาก็สิไปเฮ็ดแนวกินกันที่ข้างนอกนะจ้า เนาะ ไปเบิ่งว่าบ้านสาวตุ๊กตาครอบครัวสิเฮ็ดอิหยังกินกันจ้า ฝนตก โอ้โห เพราะว่าของหลาย ไปตลาดเพิ่งมาเนาะ อันนี้จะเป็นแนวกินเล่น อันนี้ข้าวปุ้นเนาะจ้ะ ข้าวปุ้นซื้อมาแต่นครพนมเนาะ ข้าวปุ้นซาวเนาะ แนวกินกะหลายอย่างนะจ๊ะ เดี๋ยวฝนตก นี่เป็นห้องเก็บของ ฝนดังระบบไฟนะ มีฝนสาดบ่ แม่ หมอนนี่ยังนี่ เอ้า อันนั้นก็ตากฝนเลย ฝนแฮงเลยจ้ะ เขาสิได้ย่าง เขาสิบ่ได้ลวกอะบ่ นี่บรรยากาศฝนตกเนาะ อยู่บ้านอันซัก บ้านน้องมาซื้ออยู่สาคามก็ติดกับแบบไฮ่นาเนาะจ้ะ เป็นนา เป็นไฮ่นา เขามักสงบเนาะ พากันเฮ็ดงานอยู่ที่ก็เลยได้มาซื้อบ้าน ฝนมาสาดระวังมือเด้อ
สาดบ่
สาดตัวนั้น เอาไปเบิ่งในครัวว่าน้องสิเฮ็ดอิหยัง เรามาดูว่าเด็กๆ จะทำอะไรกิน จ๊ะเอ๋
มาทำส้มตำเลย
ทำส้มตำด้วยเหรอ เอาอันปลาแดกแม่ ปลาแดกอันนั้นมาไว้บ่ จานอีสานข้าวสวย
เขาไปล้างแล้ว
อ๋อ เดี๋ยวจะตำส้มตำ
ตำแซ่บๆ นะ ไม่ต้องเอาเผ็ด บอกแม่ว่าตำดีกว่าแม่ครับ
เดี๋ยวจัดให้ เดี๋ยวยายพา เอา เปิดไปประแดกบ่ได้เด้ ประตูมันฝนตก จ้า เฮาก็ดังไฟ เฮาสิย่างกุ้งย่างปลาหมึกเนาะจ้ะ แนวกินหลายคัก ก็จะแบ่งย่างบ่หลายเนาะจ้ะ น้อยๆ เพราะว่าต้องผัด ฮะ มันไปเบิ่งที่อยู่หน้าบ้านอยู่ นี่เฮาก็จะย่าง เฮาก็จะนั่งปิ้งแบบสังสรรค์กับครอบครัวเล็กๆ น้อยๆ เนาะ เพราะว่าแนวกินเฮาหลายคักจ้ะ เทิงน้องๆ ก็ซื้อของมาแต่นครพนมเนาะ ของหลาย ก็จะย่าง ย่างกินแลง กับข้าวละ พี่ไปขนขวดน้ำแก้วมาซอยพี่เต๋า อันนี้เผากุ้ง อันนี้กุ้งกระเทียม ตำบักหุ่งคือว่าเป็นตาเผ็ดแท้
อร่อย เผ็ด
บ่พริก บ่เผ็ดซื่อๆ บ่ นี่อันนี้จะเป็นปลาหมึกเราจ้ะ ย่างปลาหมึก
สวัสดีจ้า ตอนเช้าแล้วเนาะ เดี๋ยวสาวตุ๊กตาสิพาเบิ่งบรรยากาศ มื้อนี้นอนคืนอยู่สารคามจ้ะ อยู่บ้านสารคาม อันนี้ก็แกงแล้วจ้า มีถ่ายบรรยากาศวิวรอบบ้านให้เบิ่งเนาะจ้า เดี๋ยวสิไปถ่ายข้างหน้าให้เบิ่งนำเนาะจ้า อันนี้เป็นทางข้างเนาะ ที่ตรงนี้เขาเจ้าก็จับจองกันหมดแล้วจ้า นอนตื่นแล้วจ้ะ เดี๋ยวก็สิลงไปถ่ายบรรยากาศข้างล่างให้เบิ่งเนาะ เนี่ยจ้ะ ซื้อที่เฮ็ดกะเฮ็ดอยู่อั่นใกล้ไฮ่นาเนาะจ้ะ เป็นที่ติดทาง เลือกที่จะเอาแบบบรรยากาศดีๆ เนาะจ้า บ่เอาในเมืองเนาะ ห่างจากไอ้ขนส่งเฮ็ดอันนี้แหม เขาเอิ้นอิหยังนะ ใบขับขี่สารคามนั่นนะจ้ะ ประมาณ 500-600 เมตรนี่ล่ะจ้ะ จากบ้านที่เฮาอยู่เนาะจ้ะ ก็ติดทางอยู่จ้า แต่หั้นบ่อยู่ในเมืองปานใดเนาะจ้ะ ออกมาประมาณ 400-500 เมตรเนาะจ้ะ นี่ บรรยากาศธรรมชาติถ่ายมาให้เบิ่งจ้า แต่มื้อนี้ก็จะกลับกาฬสินธุ์เนาะจ้ะ เพราะว่าสิไปเฮ็ดธุระ เดี๋ยวว่างเฮาก็แวะเข้ามาเล่นใหม่จ้า เพราะมันบ่ไกลจากบ้านจ้ะ เที่ยวอยู่นี่ว่าแม่นเดือนละสี่ห้าเทื่อแล้วจ้ะ เที่ยวมา ก็ไปบ้านกสินแหน่ มาสารคามแหน่เนาะจ้า จากนี่ไปกาฬสินธุ์ก็ประมาณ 45 กิโลถึง 50 นะจ๊ะ ที่สาวตุ๊กตาแล่นไปแล่นมาเนาะจ้ะ ก็สิถ่ายบรรยากาศข้างนอกให้เบิ่งอีกจ้า นี่พาไปเบิ่งบรรยากาศข้างล่าง น้องอย่าลงมาปิดแอร์นำเด้อ ตี 5 กว่าแล้วจ้ะ ยังมืดอยู่ มาเปิดไฟก่อน นะจ้า เปิดประตูบ้าน จ้า พาเบิ่งบรรยากาศเนาะ เย็นสดชื่นเลย ฝนตกด้วยจ้า นี่ฮอยเปียก แกล้งเรา บรรยากาศหน้าบ้านจ้า คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้สาวตุ๊กตาแหน่เด้อจ้า สิเฮ็ดแนวกินกินข้าวเนาะจ้ะ เตรียมกับข้าวไว้ให้เด็กๆ นี่ถนนเนาะ ขี่เข้ามาในซอยเนาะจ้ะ อันนั้นก็จะเป็นในเมืองเนาะ หม่องเฮ็ดใบขับขี่จะอยู่ตรงนั้นจ้ะ เฮาก็ขี่รถเข้ามาประมาณ 500 เมตรเนาะ เอาหอบมาหยัง คลิปก็จะจบไว้เพียงแค่นี้จ้า